สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ วันนี้ก็วันเกิดบอสโจเนาะ
ใช่ค่ะวันเกิดบอสโจ
คือเราจะมอบของขวัญอะไรก็มันก็ไม่รู้จะทำอะไรให้เนาะ
อันนี้ก็มันมีเกือบจะทุกปีแล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้พิเศษ พิเศษมาก
ก็คือ ใช่ทุกคนคงจะดูคลิปแล้วแหละเนาะว่ามันคือคลิปอะไรก็คือคลิปอวยพรวันเกิดของของของลูกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
ๆใช่ ร้อยกว่าคน
ก็คืออยากจะทำให้ได้ครบทั้งหมดแหละ แต่ว่า
แต่ว่ามันมาไม่ครบบ้าง
อ่านะครับ เราก็ไม่ได้
ไม่มีเวลาบ้าง
ใช่แล้วก็เวลาไม่ตรงกันอะไรประมาณเนี้ยก็คือทำได้เต็มที่แล้ว ก็คือตอนเนี้ยเราอัดอัดอัดคลิปกันตอนยังไม่ถึงวันเกิดบอส
ใช่อามาที่กว่าแล้ว
เนาะ
พี่ออสตามไล่เก็บ
อ่าจำได้เก็บหมดทุกอย่าง
ไล่เก็บ
แล้วก็ปุ๊บปั๊บก็เป็นที่ปรึกษาว่าพี่ทำอย่างนี้ดีไหมอะไรไหมอะไรไหมเพราะว่าเรายังไม่รู้วัฒนธรรมของสาวน้อย ก็ผลปรากฏว่างานเราออกมาก็ถือว่าดีเยี่ยม แต่ว่าตอนเนี้ยที่อัดคลิปบอสโจยังไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราจะส่ง AirDrop เพราะว่าปกติพี่จะส่งงาน AirDrop ให้บอสดูที่ว่าบอสดูแล้วจะรู้สึกยังไง
เดี๋ยวต้องแบบว่าเซอร์ไพรส์มากค่ะ
เออเราต้องดูความรู้สึกแล้วก็แอบแอบแอบลงในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย
เซอร์ไพรส์มาก
มันจะตั้งเวลาไว้ประมาณเที่ยงคืนเก้านาที
แล้วก็ขอบคุณพี่ออสช่องดีเลอร์ด้วย เป็นแอดมินน้องหญิงทำคลิปได้เยี่ยมมากเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็
ได้
เสียเวลานั่งตัดนี่กี่วันคะเนี่ย
อู้สองคืนน่ะ ก็คือมันเก็บรายละเอียดหลาย ๆ อย่างมันร้อยกว่าคนมันต้องเก็บคำพูดเก็บอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ใส่เสียง แล้วก็ปุ๊บปั๊บก็คือเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับ เพราะว่าปุ๊บปั๊บเนี่ยก็จะต้องดูหน้างานให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง ก็คือเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันเนาะในการทำงานเนี่ย ก็คือขอบคุณทุกคนด้วยในวงเนาะ
ใช่ที่ร่วมมือ
ที่ร่วม ร่วมมือกันทำคลิปในครั้งนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดเนาะก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ
แต่ว่าหวังว่าจะถูกใจ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วย แล้วก็ถูกใจบอสด้วย
ใช่นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าบอสเห็นคลิปแล้วจะรู้สึกยังไงเนาะ
ใกล้ละ
ใกล้ละใกล้แล้วนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้คลิปก็เผยแพร่ไปแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าบอสโจจะได้ดูหรือเปล่านะครับ แอบไม่ได้แอบลงนะครับ ขออนุญาตลงในเพจ
เอาลงอะไรไป
สาวน้อยครับ
อ๋อลงเพจ
ก็ขออนุญาตบอสโจแล้วกันเนาะลงแอบลงนะครับ แต่บอสก็เคยบอกไว้นะครับ ว่าถ้ามีอะไรลงในเพจสาวน้อยก็ให้ลงได้เลยนะครับ อะไรที่เป็นสิ่งดีๆช่วยประชาสัมพันธ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ลงได้เลยนะครับ แต่นี้พวกเราและทีมงานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ ตั้งใจ ให้กับบอสมากๆนะครับ
อาจจะไม่หมดทุกคน
ไม่หมดไม่
ครับ
คือมาไม่ถึงเดือนไงยังยังรู้จักใครไม่แบบ
เออ ไม่รู้ใครจะเข้าตอนไหนอะไรยังไง
เออใช่ใช่เต็มที่ เวลาเราว่างเขาไม่ว่างอะไรประมาณเนี้ย
สุดยอดขอบคุณแอดมินดีเลิศประเสริฐศรีที่ทำ สิ่งดีๆให้เพื่อนรักเนื่องในวันเกิดของเขา ครับ
ตั้งตั้งใจทำเลย เดี๋ยวรอรอบอสนะครับไม่รู้จะรู้หรือเปล่า อ๋อยังยังยัง กำลังคุยอยู่ ขอเลยก่อนนะ
เอาไว้
ไม่รู้ใครโพสอะไร
ไปดิ
ไม่ให้ไปผมแอบถ่ายผมแอบถ่าย
ครับสวัสดีครับ
พี่นนท์
เกิดเรื่องแล้วดูในเพจอยู่ในเพจ เพจสาวน้อยคอยเบิ้ง เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอา เมย์ซอยรถมาเลย ไม่ได้เป็นของผ่านได้ตอนนี้
ต้องขอบคุณดีเลิศประเสริฐศรีเขาไปแอบทำคลิปไว้หลายวันเลยเก็บบรรยากาศทุกวัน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 
โอ
เออเป็นร้อยสองร้อยคนเลยอยู่ในนี้
้ กูเอากูเรียกว่าเพจปิว
ตอนแรกเครียดหมดงานแบบอะไรวะพี่โจ
เราเรียกว่าเพจปิวไง
มันมีดราม่าอะไรลงตอนแรกอ่ะหนูไม่ได้ว่าเพจปิวนะดราม่าอะไรลงวะ
ไม่ได้ห่วงอะไรนะมงนาม่าเราไม่ได้ห่วงแต่กลัวเพจมันปิวไง
เกิดเรื่องแล้วเพจใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันยังเหลืองอยู่ไงหรือว่า
ดราม่าอะไรสาวน้อยอีกก็ถือเคียวหวานช่วยแล้วดราม่าอะไรอีก
สุดยอดสุดยอด
โอ
เป็นคำอวยพร้จาก
หนึ่ง
ลูกทีมทุกคนในวง
โอ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนครับ
ว้้า
ป้าคุณขนาดนั้นเลยนะ
สุดๆสุดๆนะครับ
โอ้โหอันนี้วัดบางปิ้งตัวนี้
เออ
อ่าโอ้ขอบคุณมากครับแอดมินโอ้แอดมินดีเลิศประเสริฐศรี
น้อง น้องปุ๊บปั๊บด้วยครับน้องปุ๊บปั๊บเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เสียเนื้อก็เป็นที่ปรึกษาด้วยครับ
โอ้
นี่
ป้าสุดยอดเลย
พี่นนท์
เดี๋ยวไว้
เออแต่ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ดูหนูเซอร์ไพรส์เสร็จแล้วหนูถามว่าพี่โจใส่รองเท้าไซส์อะไร
ไม่เรานึกว่าเพจปิวไง
รอแค่ถอดอยู่นี่
เกิดเรื่องแล้วที่เพจพนะเขานึกว่าเป็นเพจเขาปิว
สี่สิบเอ็ด
เพราะว่าเพจสาวน้อยคือเรารู้มันมันอย่างเดียวก็คือเพจปิวไงเพราะว่ามันมันแดงแล้วมันเหลืองไง
อย่าหนูถามพี่นนท์ จะไปเลือกของขวัญน่ะพี่โจใส่รองเท้าไซส์อะไร
อันนี้ขออนุญาตแอบลงเลยครับ
ไม่ต้องแอบเลยลงเลยตัวเองคือแอดมินอยู่
แล้วปัจจุบันนี้ตอนแบบ
ลงลงแล้ว
แล้ว
แล้วอ่ะ
ลงแล้ว
เสียนนท์เสี่ยวบอสโจนี่ยังไม่บอกเลย
เดี๋ยววัดไปหาเวลาดู
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูให้พี่ดูให้
อันนี้ก็ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ
โอ้ขอบคุณ
กระเป๋ายี่ห้อ
มอบให้กับบอสโจ
มากครับ
อะไรก็ไม่บอกรองเท้าไซส์อะไรก็ไม่
คือตั้งใจทำมากๆ
หลุยซ้อนเขาจัดให้หลุยหลุยส์ตอง
บอก นะเอากุชชี่มาให้
โอเค สรุปได้กระเป๋าสตางค์มา
โอเคนะครับทุกคน
ก็พี่นนท์ไม่บอกหนูจะไปหารองเท้า
ก็คลิปได้ได้ได้เซอร์ไพรส์บอสไปแล้วเนาะตอนนั้นปุ๊บปั๊บไม่อยู่ตอนนั้นมันเต้ยลาเนาะปุ๊บปั๊บไปอยู่หน้าเวทีใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือบอสโจเขาแทบช็อกเลยเว้ย
ใช่เพราะว่าหนูไป ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ เออ อยู่หน้าเวทีเพราะว่าเอฟ
อยู่หน้าเวทีอยู่หน้าเวที
ซี เพิ่งเลิกงานเรามา
อืมมา มา
เอฟ ซี เอฟ ซี มาเลิกงานมาสี่คน เขาคุยทางแชทนี่แหละค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็น เอฟ ซี ของพระเอก
อ่าก็คือ
อืม ก็เลยไปรับเขาให้
ก็คือหลังห้านเนาะก็ก็ก็แกล้ง บอสเอเสียนมไปบอกบอสว่าไปดูเกิดอะไรขึ้นในเพจแกก็ตกใจนึกว่าเพจเพจโดนเพจบิน
<laughs> นึกว่าเพจบินนึกว่าเพจติดแดงไปแล้ว
เออ
ปิดปิดกั้นไปแล้ว
ใช่
เพราะว่ามันเคยปิดกั้นไปแล้วค่ะ
ใช่ เออใช่เพราะว่าแกตกใจมากเลยพี่ก็ไม่คิดว่าแกจะคิดแบบนี้นะ
<laughs> ค่ะ
พี่ก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ก็มันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีก็ประทับใจนะครับก็คือก็ดีใจเนาะก็คือมันเป็นการ
กำลังดูอยู่ค่ะ
<laughs> ก็คือมันเป็นครั้งแรกเนาะก็คือพี่พี่ไม่คิดว่าพี่จะทำได้พี่จะคิดจะทำได้คือหมายความว่า ร้อยกว่าคนแล้วเราเพิ่งเข้ามาบางคนก็ไม่ได้รู้จักเราพอได้ทำคลิปนี้แล้วทุกคนเริ่มรู้จักพี่โดยเฉพาะแม่สุภาพแม่สุภาพน่ารักมาก
ใช่ ใช
พอวันนั้น่เราแนะนำตัวว่าเราเป็นใครแม่ก็สัมภาษณ์ให้แม่ก็ถามว่าเฮ้ยทำไมต้องต้องถ่ายก่อนทำไมไม่ถ่ายวันที่สามสิบก็อธิบายแม่เข้าใจเนาะแล้วก็พอได้คุยกับแม่สุภาพแล้วก็ก็ได้ถ่ายคลิปทำกับข้าวกับแม่สุภาพก็คือการทำงานในในวงสาวน้อยพี่ก็เริ่มแบบ
เริ่มเปิดกว้างขึ้น
เปิดกว้างขึ้นแล้ว
เริ่มสนิทขึ้นแล้ว
เริ่มสนิทขึ้นแล้วเพราะว่าทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็
ทุกคนในวงสาวน้อยน่ารักมาก
ใช่แล้วแล้ว แล้วแล้วก็คือยังไงอะ ก็คือบางคนก็เขาเขาเขาเริ่มมาคุยกับพี่ว่าเฮ้ยชอบดูคลิปนะตัดต่อดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขาพูดให้กำลังใจเราเขาบอกเขา
อืม ใช่ค่ะใช่ ใช่
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะรู้จักเราหรือเปล่าแต่ก็มีหลายๆคนที่รู้จักแบบเขาดูคลิปแล้วก็ตัดต่อดีก็คือมันมันรู้สึกดีตรงนี้แล้วก็ เอฟ ซี ของสาวน้อยทุกคนก็คือน่ารักมาก เนาะ
แต่แต่ต่อดีจริงค่ะ พี่ออสสุดยอด
ก็คือเนาะก็คือบอก
ความคิดสร้างสรรค์
ก็คือจะบอกให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจกันเนาะว่าจริงๆมีแอดมินอีกหลายหลายคนเนาะ
โอ้เยอะค่ะ แอดมินเยอะ
แต่ แต่ก็คือเราไม่รู้เนาะว่าเป็นใครบ้างก็อยากจะรู้จักนะครับก็ถ้าแอดมินดูคลิปนี้ก็มามาพูดคุยกันได้เนาะก็คือว่า
ผู้ปั๊บรู้จักเกือบจะหมดแล้ว
เอาเหรอ <laughs> ก็คือบอกบอก
แต่ยังไม่หมดทุกคนขนาดขนาดมาสามเดือนสี่เดือนแล้ว
คือบอกตรงนี้เนาะคือพี่ไม่ได้ประจำเนาะแต่มีอะไรก็มีอะไรก็คือคุยกับปุ๊บปั๊บตลอดว่าเฮ้ยทำนี้ดีไหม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 ก็ก็ก็โอเคเนาะตรงนี้ก็ขอบคุณ
ไม่ใช่ใจพี่
เอฟ ซี นะมีอะไรจะขอบคุณ เอฟ ซี ไหม
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งอยู่ เมืองนอกแล้วก็อยู่ในไทยเนาะค่ะ ที่ติดตาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนแล้วก็ติดตาม YouTube เนาะค่ะ ทุกช่องเลยที่ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official เนาะค่ะก็ขอบคุณที่ รับชมรับฟังติดตามให้กำลังใจทีมงานเนาะค่ะ พี่น้องแล้วก็ฝากนำเนาะค่ะ
อืม
ฝากพี่ออสเนาะค่ะ เป็นแอดมิน ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้ามาเป็นแอดมิน
ก็ก็จะเลิก
เพจและเพจหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยแล้วนะคะ
ก็
พี่น้อง
อุ้ย
อ
ตอนแรกยังไม่กล้าบือกใครนะว่าเราดูสาวน้อยแต่คือว่าก็คือว่าในฤดูกาลหน้าเราจะมีอะไร
ม อ่า อ่าใหม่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 
ใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ดูแบบว้าวว้าวกันนะครับ
ว้าวว้าว
ก็ฝากทุกคนด้วยเนาะขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ใช่ฝากพี่ออสด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแอดมินปุ๊บปั๊บด้วยขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ